พระโลหิตของ พระเยซูไหล พระองค์ทนทุกข์ อับอายจนใน ที่สุด พระองค์ต้องตาย ก็เพื่อล้างบาปของข้า พระเยซูถูก ตรึงที่กางเขน รับบาปรับเวร แทนข้า พระองค์สำแดง ความรัก เมตตา ความรักได้ไหม เปรียบปาน พระองค์ ทนทุกข์ มากมายเหลือคิด ตัวข้าเป็นหนี้ พระคริสต์ ข้าขอถวาย ทั้งกายและจิต ไว้ใต้ พระบาทพระคริสต์